เร่เข้ามาจ้ะ เร่เข้ามา เร่เข้ามาจ้ะ เร่เข้ามา ลูกชิ้นยืนกินหรือว่านั่งกินก็ได้นะจ๊ะนะ เนื้อๆ เน้นๆ เต็มๆ เข้าไป เข้าปากไปได้เลย โอ๊ย สวัสดีจ้า ก็พบกับหน่อยซ่าพาแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้หน่อยซ่าพาแซ่บก็พามากินลูกชิ้นนั่งกิน บ่แม่นยืนกินเด้อมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ ลูกชิ้นยืนกิน เขาให้ยืนกินเนาะ แต่เขาจะนั่งกินเนาะทุกคน <laughs> โอ้ อันนี้ทอดไปสักพักหนึ่งแล้ว โอเคไหมเนาะเนี่ย น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็มีหยังแน่ว่าแต่ค่ะ มีลูกชิ้น มีน้ำจิ้มนี่เฮ็ดเองนะคะ น้ำจิ้มมะขาม ลูกชิ้นก็ทอดเอง <laughs> แต่บ่ได้ปั้นเองเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มมะขามเนาะค่ะเนาะ ใส่ถั่วลิสงเข้าไปแล้ว แล้วก็มีพริกลอยๆ ตรงนี้ด้วยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีผักซูกินี มีผักสลัด มื้อนี้บ่มีไอ้กะหล่ำเนาะจ้ะ กับแตงกวา แต่ไม่เป็นไร ก็แซ่บคือเก่าแหละทุกคนเนาะ แล้วก็มีข้าวสวย มีพริกสดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีอันนี้เขามีเต้าหู้ เต้าหู้เนื้อปลานะคะ เป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เต้าหู้เนื้อปลา แล้วก็มีลูกชิ้นหมู แล้วอันนี้เป็นเกี๊ยวห่อเต้าหู้เนื้อปลาเนาะค่ะเนาะ เขา จั่งใดก็ต้องขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้นะจ๊ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยจ้า บ่อยากเว้าหลายเนาะล่ะเนาะ กินเลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ จะได้บ่ต้องเสียเวลาเนาะจ๊ะเนาะ เรากินกันเลยแล้วกันเนาะ ขอแบบ ขอ มีข้าวสวยด้วยนะทุกคน สมัยเด็กน้อยเนาะ กินข้าวกับลูกชิ้นเคยบ่ค่ะ ไปงานวัดก็มีลูกชิ้นขายเนาะค่ะเนาะ สมัยเด็กกินข้าวกับลูกชิ้น อื้อหือ หอมฮ้อน น้ำจิ้มนี่ก็เปรี้ยวหวานเผ็ด เผ็ดบ่หลายหรอกค่ะ เปรี้ยวหวาน มาเด้อจ้ะ กินกัน มาเด้อจ้ะ ลูกชิ้นคาอยู่ จะบอกว่า มาเด้อจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ขอโทษค่ะ อื้อหือ ลูกชิ้นอย่างละครึ่งโลหรือเปล่า ลูกชิ้นหมู ครึ่งโล เอาแบบ น้ำจิ้มแบบสะใจเลยค่ะ คำใหญ่แท้ สุดจัด สุดจัดเลยค่ะ น้ำจิ้มนี่ก็ราดไปแล้วก็มี เข้าใจเนาะ เผ็ดอยู่เนาะ พริกโดดเดียว อื้อหือ น้ำมูกไหล พริกโดด โอ้ ปลา กินขนาดนี้ไม่อ้วนได้ไงวะ อร่อยมาก แซ่บมากทุกคน แต่ว่าเวลาหลายแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เผ็ดนำเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เดี๋ยวเก็บไว้กินทีหลังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ต้องล่ำลาไปก่อนนะคะเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า